หมู่บ้านผีโพง เวลาบ่ายแก่ๆสองสาวเพื่อนซี้พิมพ์กับอ้อย แบกกระเป๋าเป้ลงจากรถประจำทางที่เด็กรถบอกว่าถึงหมู่บ้านคลองขุนแล้ว สองสาวยืนงงๆอยู่บนถนนลูกรังปากทางเข้าหมู่บ้าน ที่รสรินเพื่อนของเขาเคยบอกชื่อหมู่บ้านที่เธออยู่ไว้เมื่อครั้งที่เรียนอยู่มหาลัยด้วยกัน พิมพ์กับอ้อยมีวันหยุดหลายวันเลยพากันมาหารถโดยไม่ได้บอกล่วงหน้า หวังมาเซอร์ไพรส์เพื่อนแต่เขาทั้งสองคน ไม่รู้หรอกว่าพวกเขากำลังจะถูกทำเซอร์ไพรส์กว่า น่ากลัวมากเลยพิมพ์ บ้านคนก็อยู่ห่างๆกัน แล้วแถมมีแต่ป่าแต่เขา พิมพ์โทรหารถให้มารับเราเลย ถ้ารู้ว่าแสนจะกันดารอย่างนี้เอารถมาเองดีกว่า แหมบ่นซะยืดยาวเชียวนะอ้อย เดี๋ยวเราโทรหารถก่อน เออเออ แล้วนี่หากรถไม่อยู่บ้านละยุ่งเลยนะ เราจะพักที่ไหนโรงแรมก็อยู่ในเมืองโน่น รถประจำทางก็ไม่มีแล้ว คงได้นอนในป่าแน่ อ้อยบ่นไม่หยุด โดยไม่ได้สนใจฟังการสนทนาของพิมพ์ที่กำลังโทรคุยกับรถ เมื่อพิมพ์วางสายก็หันมามองอ้อยพร้อมทำหน้าเศร้า เฮ้ยพิมพ์รถไม่อยู่เหรอตายแล้วตายแล้วพวกเราจะทำไงดี อ้อยพูดพร้อมเดินไปกลางถนน พลางมองไปเบื้องหน้าแล้วหันกลับมามองข้างหลัง รถก็ไม่มีวิ่งผ่านสักคันแล้วมันก็จะมืดแล้วด้วย นี่เราจะทำยังไงกันดีละพิมพ์ อ้อยหันมาถามเพื่อนก็เห็นเพื่อนยืนมองหน้าเธอด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม พลันอ้อยก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาจากถนนในซอย ที่เป็นดินปนหญ้า เมื่ออ้อยหันไปมองก็รู้ว่าโดนเพื่อนแกล้งซะแล้ว เพราะรถนั่นเองที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา เธอหัวเราะพลางเดินไปทุบที่แขนพิมพ์เบาๆ แหม รวมหัวกันแกล้งเรานะ ก็เวลาที่เราคุยกับรถเธอไม่ใส่ใจฟังนี่ ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันขึ้นรถมาฝนทำท่าจะตกแล้ว รสรินพูดตัดบทขึ้นจากนั้นรถก็พาเพื่อนรักทั้งสองคนเข้าบ้านแล้วพาไปไหว้พ่อกับแม่ของเธอ บ้านของรถเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ใต้ถุนจะเป็นพื้นดินที่มีข้าวของวางอยู่อย่างเป็นระเบียบ ข้างๆบ้านจะมีต้นมะม่วงอยู่ 2-3 ต้น ถัดออกไปก็จะเป็นต้นกล้วยที่มีอยู่ไม่มากนัก ถ้าขึ้นไปยืนบนเรือนก็จะมองเห็นท้องทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล ที่มีต้นข้าวกำลังยืนต้นเขียวขจี เวลานี้บรรยากาศดูอึมครึมและเยือกเย็น คงเป็นเพราะฝนที่เริ่มตกลงมา รถพาเพื่อนๆเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บ แล้วลงมาช่วยแม่ทำกับข้าวในครัวที่แยกออกไปจากตัวบ้านห่างกันราวๆ5 เมตร และห้องน้ำอยู่ถัดไปทางด้านหลังของครัว ซึ่งห้องถ่ายหนักถ่ายเบาแยกออกจากห้องน้ำ ตอนนี้ฝนก็ยังตกหนาเม็ดอยู่ ทั้งพ่อและแม่ของรถดูใจดีมาก ท่านนั่งกินข้าวไปและชวนพูดชวนคุยไป จนพิมพ์กับอ้อยไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดเลย เมื่ออิ่มหนำสำราญกันทุกคน สามสาวก็พากันยกถ้วยชามเอามาล้างในครัว แล้วพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยความคิดถึงพวกเขานั่งคุยกันจนลืมเวลา ตอนนี้เป็นเวลาดึกสงัด ฝนหยุดตกไปนานแล้ว เสียงกบเขียดร้องดังระงม ดูเหมือนรถจะคิดอะไรขึ้นมาได้ ป่ะ พวกเราไปนอนกันเถอะ เฮ้ย แต่เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย พิมพ์พูดขึ้น มันดึกมากแล้ว เอาไว้อาบพรุ่งนี้เช้าเลยละกัน รถพูด พลางมองขึ้นไปบนเรือนด้วยแววตาที่มีความกังวล พร้อมดันหลังเพื่อนๆให้รีบเร่งขึ้นเรือนไปนอน รถคงเกรงใจพ่อกับแม่ที่นอนแล้ว พิมพ์คิดพลางก้าวเดินตามแรงดันของรถขึ้นบ้านไป ด้วยความอ่อนเพลียกับการเดินทาง พิมพ์กับอ้อยจึงหลับไหลอย่างง่ายดาย อ้อยตื่นขึ้นกลางดึก เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ปรากฏว่ามันเพิ่งจะ 2:00 คงเพราะไม่ได้อาบน้ำ ประกอบกับเกิดปวดฉี่ขึ้นมา เธอชะโงกหน้าไปมองรถที่นอนติดกับพิมพ์ แต่รถหายไป อ้อยจึงเอื้อมมือไปสะกิดพิมพ์พร้อมเรียกเบาๆ พิมพ์พิมพ์ เราปวดฉี่ไปเป็นเพื่อนเราเข้าห้องน้ำหน่อยสิ พิมพ์หันมาโดยไม่ลืมตา พลางพูดขึ้น เรียกรถสิ รถไม่อยู่ งั้นเปิดไฟสิ จะเปิดได้ไง พ่อแม่นอนอยู่ เออเออ พิมพ์ลุกขึ้นพร้อมเปิดไฟจากโทรศัพท์แล้วย่องลงบันไดอย่างแผ่วเบา และเมื่อพ้นบันไดทั้งสองก็รีบจ้ำพรวดพรวดมุ่งหน้าสู่ห้องน้ำ เพราะอ้อยเริ่มจะอั้นไม่ไหวแล้ว เมื่อทั้งสองเสร็จจากภารกิจก็หันหลังกลับหวังจะไปนอนต่อ หลังจากฝนหยุดตกท้องฟ้าก็ไม่มีเมฆฝนมาบดบังความสว่างของดวงเดือนในคืนข้างขึ้น ทั้งสองจึงสามารถมองบรรยากาศโดยรอบได้ไกล พิมพ์ ดูแสงนั่นสิ มันแสงอะไรน่ะ เยอะแยะหลายดวงเลย แล้วมันสว่างวาบวาบเป็นจังหวะ เหมือนแสงหิ่งห้อยเลยนะ อ้อยพูดขึ้นเบาๆ เออ แต่มันใหญ่กว่าแสงหิ่งห้อยนะ เราเคยเห็นที่บ้านตาเรา มันไม่ใหญ่เท่านี้ แล้วแสงอะไรกันล่ะนั่น มันวิบวับอยู่ทั่วท้องนาเลย ทันใดนั้นสองสาวก็ได้ยินเสียงกบเขียดร้องจากตรงนั้นที จากตรงนี้ที แต่เสียงร้องมันไม่เหมือนตอนที่ฝนตก เสียงร้องของพวกมันแสดงถึงความเจ็บปวด แต่ทั้งสองยังไม่รู้ว่าแสงวาบวาบเหล่านั้นคืออะไร และเสียงร้องของกบเขียดเกิดจากอะไร ก็มีเสียงคนเดินเข้ามา ทั้งสองหันไปมองคิดว่าเป็นรถ แต่พวกเขาต้องถอยหลังโกรธ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อคนที่เดินเข้ามาคือพ่อกับแม่ของรถ ที่จมูกของพวกเขามีแสงสว่างวาบวาบตามจังหวะลมหายใจ ในมือของพวกเขากำกบเขียดไว้แน่น ที่มุมปากยังมีทั้งคราบเลือดและเมือกที่เลอะเทอะไปทั้งปาก รวมถึงเกล็ดปลาที่ยังติดอยู่ตามข้างแก้ม ผีโพง พิมพ์พูดออกมาด้วยเสียงเบาหวิว เมื่อผีโพงทั้งสองเห็นพิมพ์กับอ้อยยืนอยู่ มันก็แยกเขี้ยวแล้วปรีเข้าหาทันที สองสาวไม่ต้องรอให้ใครชวน ออกวิ่งตามกันไปทันทีโดยไม่คิดชีวิต ทั้งสองวิ่งออกไปไกลพอสมควร และเมื่อหันกลับไปมองก็ไม่เห็นมีใครวิ่งตามมา จึงหยุดวิ่งและลงนั่งหอบหายใจจนซี่โครงบาน ที่เราเห็นแสงวาบวาบที่ทุ่งนา มันคือผีโพงทั้งหมดเหรอพิมพ์ เราเข้ามาในหมู่บ้านผีโพงหรือนี่ อ้อยพูดขึ้น นั่นสิ แล้วรถเป็นด้วยหรือเปล่านี่ โอ้ย พวกเรามาทำอะไรที่นี่นะ พิมพ์พูดอย่างไม่รู้จะทำอะไรต่อไป รอบๆมีเพียงแสงจันทร์สลัวๆต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นทะมึนอยู่อย่างไม่เป็นระเบียบก็ดูน่ากลัวในเวลานี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูเหมือนภูตผีปีศาจไปหมด เราจะเอายังไงดีพิมพ์ เราว่าคงต้องรอจนเช้าแล้วเดินออกไปปากทางเพื่อรอรถประจำทางแหละเสื้อผ้าน่ะไม่กลับไปเอาแล้วยังดีนะที่หยิบเอาโทรศัพท์มาด้วย ยังไม่ทันที่พิมพ์จะพูดจบ พลันสายตาของพวกเขาก็เห็นแสงที่สว่างวาบวาบพุ่งตรงมาทางพวกเขาดูจากสายตาน่าจะเกิน10เอาไงดีพิมพ์พวกมันมาทางนี้แล้ว เราคงต้องหลบลงท้องนาก่อนแล้วอ้อย แต่มันมีแต่น้ำนะพิมพ์ พิมพ์ไม่ตอบแต่คลานลงท้องนาอย่างเงียบกริบ อ้อยจำเป็นต้องทำตาม เพียงครู่เดียวไอ้ผีโพงราว10กว่าตัวก็ขึ้นมายืนบนถนน ใกล้ๆที่พวกเขาแอบอยู่พวกมันมองซ้ายมองขวาแล้วพากันเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทางที่พวกเขาแอบอยู่พิมพ์กับอ้อยคิดในใจว่าคงไม่รอดแล้ว พิมพ์มองลอดผ่านช่องต้นข้าวกอใหญ่ แล้วเธอก็เห็นใบหน้าของพวกมันอย่างชัดเจนใบหน้านั้นมันก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ เพียงแค่มีผิวหนังที่เหี่ยวย่นมีฟันอันแหลมคมยื่นยาวออกมาจากริมฝีปาก ช่วงแขนขาแข็งเกร็งจนเห็นเส้นเลือด และมันมีเล็บที่ยาวและแหลมคม เมื่อเห็นแล้วรู้สึกเสียวท้องขึ้นมาทันที และทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในความรู้สึกของทั้งสอง มันเหมือนเสียงสวรรค์ และมันคือเสียงของรถนี่เอง ทำให้ผีโพงทั้งหมดพากันวิ่งไปทางอื่นเพียงครู่ทั้งสองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมา ผีโพงคงมาอีกแล้วตายแน่ๆคราวนี้ อ้อยคิด แต่แล้วเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น แอบอยู่แถวนี้นะอีกไม่ถึงชั่วโมงพวกเขาก็กลับเข้าบ้านกันแล้วไม่ต้องกลัวเราจะคอยช่วยพวกเธอเอง เสียงของรถนั่นเองสองสาวได้แต่นิ่งเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนของพวกเขาเป็นผีโพงด้วยหรือเปล่า สองสาวต้องนอนแช่น้ำในสภาพหนาวสั่น แต่ก็ต้องทน ตอนนี้ แสงพระอาทิตย์โผล่ขึ้นพ้นขอบฟ้าแล้ว พวกเขาก็ขึ้นจากน้ำแล้วพากันเดินออกมาปากทางเพื่อหาคนช่วย แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา สองสาวเตรียมวิ่งอีกครั้ง ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีเราเอากระเป๋ามาให้ เมื่อรถมาจอดพิมพ์กับอ้อยได้แค่ยืนอยู่ห่างๆ เราขอโทษนะ ที่พ่อกับแม่และคนอื่นๆทำให้เธอกลัวน่ะ อันที่จริงพวกเขากินแค่กบเขียด แล้วก็ปลาเท่านั้น เขาไม่ทำร้ายใครหรอก รถพูดขึ้น ไม่ทำร้ายอะไร แย่เขี้ยวใส่ขนาดนั้น อ้อยคิดในใจ แล้วเธอเป็นผีโพงด้วยไหม พิมพ์ถามขึ้น รถส่ายหน้า แล้วเธอหายไปไหนมา อ้อยถาม อ๋อ เราไปหาแฟนเราน่ะ พอดีเรานัดกันตั้งแต่บ่ายแล้ว เราไม่รู้ว่าพวกเธอจะมาน่ะ แล้วเรามัวแต่คุยกับพวกเธอจนลืม เรากลัวเขาโกรธ เลยไปหาเพื่ออธิบายเหตุผลให้เขาฟัง ทั้งสองคนพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วพากันเปลี่ยนเสื้อผ้ากันหลังพุ่มไม้นั่นเลย เพราะยังไงสองสาวก็ไม่กลับไปที่บ้านของรถอีกแล้ว เมื่อร่ำลากันเสร็จ ทั้งสองก็พากันกลับทันที พลางสัญญากับตัวเอง ว่าจะไม่เซอร์ไพรส์ใครอีก นี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก